ลุง สนี่มากับระบาดเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาจอบเบิ่งบักยอด มันไปฮอดไสแหละ ยอด
ยังทาสีอยู่
ป๊าด สนี่มึงเข้ามาเบิ่งดู
ใช่
ทาสีเบิ่งแน่นี่ สัปเหร่อแท้
หาเงินไอ้
หมากข้าวโพดนะครับ หมากข้าวโพดเหลืองน่ะสิซื้อซอยอยู่ เขาบ่มักกินข้าวโพดขาว
เอากับบ่มัก
มันกลัวกระเบื้องเลย ทาสีซะก่อน ช่างมันอาบกระเบื้องไง
ไผไปใส่เบิดยอด
ลงใต้
ลงใต้เหรอ
เขาลงไปยังใต้
ลงไปหาเล่นบ่ลงได้
น้องยอดทาสี
บักขอดไปใส่
โอ้ย นอนอยู่ในเฮือน
บักขอด
นอนไปบุญ
บักขอด ถ่ายบ่าวขอดให้แน่ว่าซั่น สนี่ดง ขึ้นไปปลุกมาดู
เบิ่งสิไม้มันถัดผักมา
มึงอย่าเอานะ ไม้มันถาด เอาไฟน่ะสาดเข้าไปโลด
เบิ่งมันเป็นอะไรแท้
ถ่ายบ่าวขอดให้เบิ่งแน่ว่าซั่น อยากฝากเสื้อผ้ามาให้บ่าวขอด จนบ่ายโมงแล้วยังนอนบ่ตื่น บ่าวขอดเพิ่นนะ พี่ คันอยากฝากแล้วฝากมาให้บักยอดพี่ หือ น้อยยอด
สบายดีป้าลุง
โห ประมาณตั้งแต่ตื่นมาผมว่านี่นะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
บักดำไปซะ
ไปบ้านน้ำมงนั่นไง
มันเข้าบ้านใหญ่พุ เออ ทางนี้นะ
เฮ็ดกันได้ ไม่เห็นขันค่ะ
หากระทามื้อเช้านี่วะพี่
แม่ เช้าไป แล้วว่าท่าจะสิปู
มันแห้งเบิดแล้วว่าระวัง
ฮะ
แถวนี้แหละ
เออ แห้งเบิดเลย ปูแต่ว่าเดี๋ยวคนเลย
อันนี้เป็นสีรองพื้นหรือเสื้อวะ
ก็จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ สีใส่สีขาวเลยได้
ฮะ
สีขาวเลยได้ใส่
เออ ตัวนี้นะเป็นสีขาวเลยแม่นบ่
เดี๋ยวบัดนี้ใส่สีขาวแล้วเอาสีตัวนี้มาใส่เลยนี่
สีหยังมันมาใส่
สีทะเลแหละวะนี่ สีจัง
ทะเลมันหักบ่ออกทะเล
มันคือบ่ออกทะเลซะ
มันทะเลอ่อนโพด
อ่อนบ่ได้ใส่แก่
เอ้า แล้วบ่าวคือบ่ใส่แก่
มันยังกวดนะครับ
ใส่แก่มันจะงาม
แก่งามบ่
โอ้ย สีนี่มันเนี่ยมันเป็นสีแบบใด
แก่มันบ่
แม่นเนาะ สีแก่ๆ นะแบบ
แก่ก็ได้ แก่
เอาลองมาเฮ็ดแก่ๆ ดูมันงามแล้วว่ะเนาะ
ทามันทั่วซะก่อน
แล้วก็
บาตัวลงไปที่จริงนะสีอัน สีรองพื้นน่ะลงไปแล้วแม่นบ่
ลงแล้วสี
โอ้ ทาไวอีหลีบักยอดนี่ คือยอดเยี่ยมแท้บ่
มื้อเดียวบ่นี่นะ
มื้อเช้านี่
ตัวเก่งอีหลี
น่ะผู้
เก่ง เก่งพี่น้องเอ้ย
สีขาวลงเรียบร้อยไปใส่สีนี่
ไปใส่ที่ทะเลถังเนาะมาเนาะ
ใส่ที่ทะเลทับมันก็ย่านมันบ่ฮู้ก็ว่านี่มันใส่ผ้าลายกัน
บ่ มันยังหุ่งอยู่สีทะเลแก่ๆ นะ
ฮู้บ่
นี่สีแบบนี้นะ แต่ว่าต้องเป็นสีแก่นะ
แก่กว่านี้อีกนะ
เออ มันหุ่ง
เอาแม่มันลงอีก
แม่น ผสมลงอีกเนาะ แล้วก็ทาอีกรอบหนึ่ง แกว่ามันสิสีงามกว่านี้นะ
เออเดี๋ยวใส่เบิ่งตัวนี้
แม่น
มันจะจางโพดเนาะ
แม่น แล้วก็เบิ่งแล้วมันแบบจางๆ โพด
จางมันจะโผล่แรงอยู่ มันโผล่คือว่า
เออ มันก็คล้ายกว่าเก่าอยู่
อันนี้นะบักขอนลงไปแล้วพี่น้อง บ่ว่ากับมันดอก เบิ่งเอาโลด บ่ได้เบิ่งมันน่ะ
แล้วว่าจะให้บักยอดดำอีกว่ามันยังจะยัง
ยอดทากิ่งอยู่ มันยอด
น้องยอดเก่งเนาะ น้องยอด
ได้แล้วล่ะเนาะ
ฮะ
มันก็อาบอยู่เนาะ บ่ คันมีเจ้ามีประตัก
มึงมาแต่ไสขอด
ฮะ
มึงมาแต่ไส
เพื่อน
บ่ มึงมาแต่ไส มึงจั่งนอนนั่น
มาแต่บุญ
บุญเมื่อคืน
เออ
เดือนฮีนั่นน่ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งลำเรื่อง
เออ มันไปฟังลำเรื่อง บทหวานปานนั้นติมันกะ
ลำเรื่องเฮ้ย มันก็ตลกไปนำ มันก็มักหัวอยู่แล้วเนาะ หัวแหละ
เบิ่งในกระตุกคือแก่มันก็ท่าจ้าง
เนาะว่า
แม่มันจางโพด
เอาแม่มันลงอีก
แม่มันใส่อีกเนาะ
โดย
จางโพด มันเลยแนมเป็นสีขาวไปเลยเนาะสนี
แม่น แม่น
มันจะเป็นสีขาว
โดย มันเป็นสีขาว มันสีขาวอีหลี มันก็บ่ขาวนะล่ะบ่า มันสีแบบขาวแบบทุ่มแต่ขาว
สีขาวนี่ก็บ่ขาวแบบพออมทุ่มพอกระเทิน
โดย มันพอ
กลางๆ ติดกระเบื้องเข้าไปบัดนี้ โอ้ย ซ้ำสู้สิกิ้งสิเกือก
เออ คักแล้วบัดนี้ โอ้ย ดีใจหลายขนาดนี้
ไปนั่งดูถู ดูถูก่อน มันต้องถูกับมือได้เฮือน
จนได้ถือเกิบย่าง
บ่ มันบ่เปื้อนไปได้ดอกอันนี้นะ
สีอันนี้เนาะ
แม่น
มันบ่คือสีขาว
แม่น
ปูแล้ว
สีขาว ถ้าแบบว่าถ้าคนดูเนี่ยก็สิเอาสีขาวมาใส่ แต่ว่าเฮือนเฮามันมีเด็กน้อยเนาะ คือว่า
เออ
ก็สิไปดู
เพราะเฮือนกูน่ะสีขาวก็ยังบ่ได้ดู
บ่ได้ดูอยู่ แต่ว่าเจ้าบ่ได้มีเด็กน้อยเพิ่นก็ได้เข้าไป แต่นั่งทางหน้าบ้าน
อย่ามาเฮ็ดเปื้อนเนาะ เวลามีการมีงานจั่งกวาดเอา
เออ มันก็แม่น มันก็บ่ได้เปื้อน ของเฮาบ่ได้เหยียบ
มันยังบ่ทันได้
เออ เฮาลืมถามบ่ อันสูตรและสูตรถอดนะ
ยังแล้ว ยังบ่ทันได้สูตรถอด
โอ้ย ทาสีแล้ว ปูกระเบื้องแล้ว ล่ะ หันรีบเฮ็ดโลด
ปูกระเบื้องยังแล้ว
ปูกระเบื้องยังแล้วก็สิเชิญ เชิญยา
มันบ่มียาพอยัง
เพราะว่าเพิ่นยังบุญนาทีเนาะ เนาะ มีบุญนาทีเด้ ก็เลยบ่ได้มา
ติดงาน
แม่น คือแบบว่ามื้อวันศีลมื้อก่อนกับบ้านศรีวิไลเพิ่นก็ประกาศอยู่ว่าบ่ต้องไปใส่บาตรเด้อ ยาพ่อลงบุญนาที
จะได้สูตรถอด
บ้านศรีวิไลเฮาได้ยินเพิ่นประกาศ
ป๊าด ตัวสู้ได้ยินเซย
ได้ยิน บ้านศรีวิไลประกาศ น้องซิโน่ก็ได้ยิน แต่น้าบอกบ่อยากช้า
บ้านสู้เองบ่ได้ยิน
น้าโมงบางทีก็ยังได้ยินนะ
โอ้
เสียงพอเลิก
เสาใด เสาใด <laughs> เสานี่แต่ยับเข้าไปใกล้ๆ เนี่ยสนี่
เสานี่ ที่ว่าเพิ่นว่าได้ยินเสียงน่ะเนาะ ตอนนี้แหละ
เสาดัง เสาหยังหั่นแหละ
แต่ว่าคันแม่นว่าอยู่นอกเพิ่นก็สิเอาออกซะดอก อันนี้อยู่ในเนาะ อยู่ในมุมเลย
แต่มันอยู่นอกจังซั่นน่ะเนาะ
แม่น ก็สิ
แบบนั้นนะ ตั้งไว้นั่นนะ เพราะอยู่นอกแบบนั้นมันก็บ่นั่นได้มึงเอ๋ย
แม่น
มันก็สิเซยอยู่ได้ โอ้ อหลี
อันนี้ว่าอยู่ในมันก็เลยเห็นหน่อยจักหน่อยแล้ว ก็บ่เป็นหยังดอกนะ มันก็ดีเอง ดีไปเรื่อยๆ เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมาสูตรมาสอย เดี๋ยวก็มันก็ดีดอก
นั่นตั้งหลัก
ลั่นแฮงลีล้อนี่
ตะกี้น่ะละบ่าวนอนวันนี้เนาะ นอนวันนี้
มันจะได้เกี่ยวมานอนนี่อีกแล้วสิได้
อัน นอนในนี่แล้วได้ยินในนี่บ่
เออ ได้ยิน ได้ยินเลยๆ นะ นอนอยู่พุ่นก็ยังได้ยิน จะมันลั่นอยู่หม่องใดอยู่แน่
แม่นบ่
แต่ว่าตัวนี้แม่นบ่
ชะนี
ตรงนี้
เออ หากมื้อนี้ยังบ่ทันได้ยินมื้อนี้
เอ้า ได้ยินคู่มื้อบ่
คู่มื้อ
เออ
ว่านเนี่ยลั่นสองเทื่อ
เออ เวลาแดดๆ นั้นซ้ำมันสิลั่นมันสิเติ้ง
เอา
เติ้งแล้วก็แดด
มึงออกมาอีชะนี
เพราะว่าเมื่อวานวันศีลเนาะ
เอา
ลั่นหลายเทื่อ
วันศีลเมื่อไหร่ก็ลั่น
พี่น้อง วันศีลในสิลั่นหลายเทื่ออยู่ แต่มื้อนี้ยังบ่ได้ลั่นแม่นบ่
ยังบ่ได้ยินเลย
แม่น มื้อนี้ยังบ่ได้ยินได้ละบ่าว ใส่หัวละบ่าวสิมา
แม่น แม่น
ต้องรู้
แม่น แม่น มึงเว้าถูกแล้ว
แม่น ก็เลยบ่ลั่น
เออ
หัวสิมาถามข่าวถามข่าว
ก็แม่น
กูก็เลยต้องเงียบไว้ก่อน
เออ มึงนี่ก็เนาะ
ก็เลยบอกว่า
ดิฉันขอเงียบก่อนค่ะติ
ใช่ เดี๋ยวถ้าสลัดวันนี้
พี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสนี
โดย
แต่ว่ากูสัมผัสได้ <laughs> อันแรกเดี๋ยวก็ เอาจั่งใดวะ ปูแต่ทางในนี่แหละ แล้วก็เอามนต์เนี่ยพอมาสูตรแล้ว สูตรถอดสูตรหยังนะ มาเลย เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน
พี่น้อง
ยอดมึงก็ได้ยินบ่ยอด มันลั่นหั้นใด เสียงมันได้เป้งแบบนี้บ่ หรือจั่งใด
ฮะ
มันเกิดคือคนย่าง
เอ้า
เพิ่มเนาะ เฮ้ย แต่อยู่เทิงเรือนว่ะ
คนย่างสนี กูขนลุกเด้
แล้วบ่าวก็พามาเองกับลูก
เออ
ตั้งแต่คนละลายนี่นี่ อันนั้นรู้ได้ คันคนบ่มีนะ มีสมองตั้งแต่
แต่คนหลายเพิ่นเนี่ยอยากให้เฮ็ดให้ได้ยินได้เนาะ
นี่เด้ลูกสาวตัวนี้
เพิ่นฮอดย่าง
บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
หยุด คลิปนี้เป็นคลิปขนหัวลุกนะมึง
แม่น
<laughs> นั่นแหละ ก็สิเอา ก็สินิมนต์พระมาสูตรถอดเนาะ
เพิ่นนั่งทางนั้นแหละเนาะ เพิ่นแบบว่าปูเลย
เอ้า บัดสูตรเพิ่นก็อยู่สี่มุมอยู่แล้ว
สี่ทิศเนาะ
สี่ทิศ บางทีมีคนย่าง บ่แม่นบ่ขอดแต่ย่างทางเทิงน่ะ บ่ขอด หึ บ่แม่นมึงแกล้งเขาติ
นั่งอยู่ลุ่มกำลังตกนี่มันแกล้งนี่
นั่งอยู่ลุ่มกำลังตกเพิ่นว่า โอ้ย สินั่งเบิ่ง
สนี สนีมันเว้า สนีมันเว้าถืกว่า ฮู้ว่าเฮาสิมาก็เลยเงียบ
เขาฮู้ว่าสิมาถามนี่
บ่ มามื้อวานนี่ลืมถาม ว่าสิถามแล้ว
น่าเห็นบ่
เมื่อวานนี่ว่าสิถามแล้วว่าสูตรถอดแล้วหรือยัง เออ
ก็เลยบ่ลั่น
ก็เลย ไปเบิ่งเขาปูกระเบื้องก่อนวะ มายังทันแล้วอยู่ เพราะว่าเพิ่นทาสีก่อนเด้มื้อนี้
ลงสีก่อน มันเปื้อน กระเบื้อง
ดีแล้วแหละจะทาสีก่อนน่ะ เพราะมันไหลลงมานี่ แล้วมันก็เปื้อน ก็เปื้อนเจ้า
แม่นแม่นแม่น ก็มาเสร็จอีก ยาแนวได้ซื้อมาหรอบ่
ซื้อแล้ว
เด้ มันซื้อ
สีใด
นั่นนี่ละบ่า
เออ
ทาได้เดียวนะ ยาแนวทาเดียวก็ได้ใส่จะ
ทาไหมสนี
เอามา
แล้วก็ถ่ายคลิปต่อ เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องจ๋า ขนหัวลุกเล็กๆ น้อยๆ
แม่
<laughs> มึงนี่ กูบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ ยังก็เข้าไป
ใส่ว่า โอ้ย ใส่ยังวะ
นี่นี่
เจ้าก็ใส่ถ้วยเลยติ
หั่นน่ะ
มันใหญ่เลยน้องดำ
เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง
แม่น
หัวหลุกหัวพอง
พิจารณาพี่น้อง
โปรดใช้วิ
สบายดีพี่น้อง จักมาแต่ไส
มันแห่งก็เป็นตาย่านกว่าเสาได้อีอันนี้ อีแห่งก็เป็นตาย่านกว่าเสาลั่น <laughs> เออ
ถ่ายอยู่ดีๆ ก็ปะโล
เออ
แรงแหงว่าเรื่องแบบนั้นเนาะ
เออ
ก็บ่ได้เบิ่งทางหลัง
<laughs>
ตื่นปูแล้วได้นี่เนาะ
ยัง สนิโดงมึงอย่าสมัด
ยังบ่ลาย
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้า
ฝากช่องน้องหนัดด้วยเด้อพี่น้องเด้อ น้องหนัดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
น้องหนัดลงคลอง
แม่นแล้ว
เออ ฉายาใหม่
ฉายาลงคลองเพราะ